Pet Lover by jerhigh สัปดาห์นี้ จะพาคุณผู้ชมไปโบยบินสู่แดนมังกร กับฟาร์ม Lovely Dog Thailand เพื่อไปชมสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่ใครเห็นแล้วต้องหลงเสน่ห์ ถ้าอยากจะรู้ว่าสุนัขสายพันธุ์ใดทำไมเราต้องมาไกลถึงประเทศจีน
อันนี้อยู่ที่ฟาร์ม Lovely Dog ที่ประเทศจีนครับ ผมจะเน้นอยู่ 2 สายพันธุ์ ก็คือทิเบตันกับอลาสกัน ทิเบตันนี่มันจะเป็นนิสัยแบบรักเจ้าของห่วงพื้นที่
แต่ละตัวประมาณเท่าไหร่คะคุณอาร์ตบอกได้ไหม
ไอ้พวกนี้นี่ประมาณ600,000แต่ละตัว
สำหรับพ่อคุณ
จนถึง2 ล้าน
จับได้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่มันจะเชื่องคนมากใช่
ถึงไม่สนิทก็เล่นได้
อันนี้เหมาะสำหรับมีลูกมีเด็กเล็กอะไรเงี้ยเลี้ยงได้
คือคนไทยเขาบอกว่าอลาสก้าเนี่ยติดอันดับสุนัขที่น่ากอดที่สุดอุ้ยเหมือนตุ๊กตา คือมันเชื่องมากใช่ไหมเนี่ยนายชอบใช่ไหมนายชอบสาวไทยใช่ไหม สาวไทยสวย
ต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับ วันเสาร์เวลา 10:30 น.ทางช่อง True Vision 7 และวันอาทิตย์เวลาเที่ยงตรง ทางช่อง True Vision 8 พากและจะเสียใจนะ Pet Lover by jerhigh ตะลุยเมืองจีน